สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมต้นบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็น บอนสีชื่อว่าอสงไขยนะคะ บอนสีอสงไขยชื่อเพราะมากเลยนะคะ แต่ก่อนนะคะได้มาราคาสูงมากนะคะ อยากได้มานานแล้วนะคะ ก็เลยเอฟมา เป็นปีแล้วนะคะ เป็นปีก็เลย มี หัวพอมีหัวแล้วเนี่ยก็เอามาขยายพันธุ์นะคะ มาผ่าแล้วก็มาขยายพันธุ์นะ แต่ว่าได้หัวไม่กี่หัวนะคะ เพราะว่าหัวมันเล็ก บอนสีอสงไขยนะคะ ก็จะมีความสวยโดดเด่นนะคะ โดดเด่นของมัน นี่ดูใบนะคะ อันนี้มีแค่ใบเดียวนะคะเพื่อนๆ ใบนะคะ ต้นของอสงไขยเนี่ย มันจะ เป็นไม้ rare item นะคะ แต่ก่อนราคาแบบ ฟอร์มดีๆเนี่ยเป็นแสนเลยนะคะ กระดูกนะคะ กระดูกของมันก็จะ มี สีออกสีชมพูนะคะ ใบเรียวแหลมนะคะ ใบเรียวแหลม แล้วก็ตรงสะดือเนี่ย สะดือก็จะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็จะมีผสมด้วยสีขาวนะคะ สีขาวตรงพื้นใบ แล้วก็จะมีสีเขียวอ่อน แล้วก็ตรงนี้ป้ายนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ เพื่อนๆเป็นบอนป้าย มีเขียวอ่อน สีเขียวแก่ แล้วก็จะมีเม็ดกระจายสีชมพู มีพื้นใบออกเป็นสีขาวๆ เขียวๆอ่อนๆนะคะ นี่ทรงสวยเลยนะคะ อันนี้ก็เราเอามาผ่าหัวนะคะ แล้วก็จะมีลูกๆนะคะ ลูกๆนี่ ก็จะเป็นลูกๆของต้นอสงไขย นี่ป้ายออกมาแล้วนะคะ ป้ายด่างออกมา ป้ายด่างเป็นป้ายเขียวนะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กของอสงไขย นี่ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ ได้มาไม่เยอะนะคะ แล้วก็ต้นลูกต้นนี้ก็คือเราผ่าหัว บอนสีอสงไขยนะคะ ใน กระถางนี้นะคะ เราก็จะได้ ประมาณ5ต้นนะคะ ที่เราได้ ผ่าหัวบอนสีอสงไขยเราได้แค่5ต้นเท่านั้นเองนะคะ ก็ทำยากเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้แต่ละต้น นี่นะคะเพื่อนๆเอามาให้เพื่อนๆดู นี่ชื่อเพาะเลยบอนสีอสงไขยของเรา นี่นะคะ ต้นเล็กด่างสวยเลยนะคะเนี่ย นี่ อสงไขย